สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดรอารยาสาริกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ Top Top
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
หัวข้อของเราในวันนี้มีชื่อว่าสารสกัดกระดูกอ่อนปลาฉลามกับสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะ คนไทยคนจีนส่วนใหญ่ก็เคยได้ลิ้มลองเอ่อซุปหูฉลามกันมาแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ คือกระดูกอ่อนปลาฉลามนะคะ ในตอนที่เราจะมาเล่ากันถึงเรื่องงานวิจัยจากสารสกัดกระดูกอ่อนปลาฉลามในทางการแพทย์ค่ะ ไม่ใช่ซุปนะคะ <laughs> กระดูกอ่อนปลาฉลาม มีวิธีการใช้ทางการแพทย์มานานเท่าไหร่แล้วต้องถามดรยุ้ยค่ะ
ตามประวัติศาสตร์บอกว่าการใช้กระดูกอ่อนของสัตว์อะค่ะโดยหวังผลในทางยามีมาตั้งแต่โบราณแล้ว ทั้งในประเทศจีนแล้วก็ประเทศเกาหลีค่ะ ในสมัยโบราณการใช้กระดูกอ่อนหรือว่าข้อต่อของสัตว์ในการบำบัดโรคจะเอาไว้ในการรักษาโรคของข้อและกระดูก หรือใช้กินเพื่อป้องกันแบบที่ซุปหูฉลามที่ประเทศจีน ใช้ในแง่การบำรุงข้อและกระดูกมาตั้งนานแล้วพี่
ค่ะ
อาหารฮ่องเต้เนี่ย
ค่ะ ก็ประวัติศาสตร์ก็จะบอกที่มาที่ไปและความสนใจทางการแพทย์แผนปัจจุบันไว้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมอย่างเช่นเรื่องราวการกินซุปหูฉลามที่บอกว่าบำรุงข้อบำรุงกระดูกตามตั้งแต่ประวัติศาสตร์มานะคะ มาถึงความสนใจของนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน ในการใช้กระดูกอ่อนปลาฉลาม มาร่วมบำบัดข้อต่อและกระดูกอักเสบ รวมทั้งกระดูกเสื่อมด้วยค่ะ ค่ะ
จะบอกว่าในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ค่ะ คือ เจ็ดสิบ กว่าปีที่ผ่านมา มีคุณหมอศัลยกรรมชาวอเมริกันอยู่ท่านหนึ่ง ชื่อนายแพทย์จอห์น พรูเดนค่ะ ทำการวิจัยหนูที่ได้รับยาสเตียรอยด์ค่ะ ซึ่งพอได้รับยาสเตียรอยด์จะมีผลให้บาดแผลของหนูหายช้าแล้วก็หายยากค่ะ แต่พอมีการใช้กระดูกอ่อนช่วงหลอดลมของวัวแปะลงบนแผลค่ะปรากฏว่าแผลหายเร็วขึ้นมาก และการอักเสบก็ลดลงอย่างรวดเร็ว งานวิจัยชิ้นนี้ถูกตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ของกลุ่มศัลยแพทย์ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
แล้วกระดูกอ่อนของวัว มาเป็นกระดูกอ่อนปลาฉลามได้ยังไงอะคะ มันเกี่ยวอะไรกันคะ ดรคะ
จากงานวิจัยของนายแพทย์จอห์นพลูเดนนะคะ ซึ่ง ท่านวิจัยแล้วท่านก็ตีพิมพ์ไว้ใช่ป่ะแล้วท่านก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะไปหมด แต่มีหมอคนหนึ่งเนี่ยสนใจงานของท่านค่ะ หมอคนนี้มีชื่อว่านายแพทย์จูดาห์ฟลกแมน สิบปีค่ะหลังจากที่ดรจอห์นพลูเดนได้ตีพิมพ์ไว้พอต้นปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ก็คือ หกสิบ กว่าปีที่ผ่านมาดรจูดาห์ฟลกแมนค่ะนายแพทย์จูดาห์ฟลกแมนจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดหยิบงานวิจัยเก่า ของนายแพทย์จอห์นมาศึกษาค่ะ แล้วก็ไปศึกษาผลของกระดูกอ่อนของวัวที่มีต่อกลุ่ม หลอดเลือดฝอยที่ไปเลี้ยงเนื้องอกค่ะ นายแพทย์จูดาห์ฟลกแมนบอกว่า อัตราการเติบโตและการแพร่กระจายของเนื้องอก จะเป็นเซลล์ที่แบ่งตัวมากกว่าแล้วก็เร็วกว่าการแบ่งตัวของเซลล์ปกติขึ้นอยู่กับร่างแหหลอดเลือดฝอยที่ไปเลี้ยงเนื้องอกนั้นๆขบวนการที่ร่างกายเรามีการสร้างร่างแหหลอดเลือดฝอยใหม่ค่ะเพื่อไปเลี้ยงเซลล์ที่เติบโตเร็วเนี่ยมันมีศัพท์เฉพาะเรียกว่า angiogenesis ค่ะหรือว่าการสร้างร่างแหหลอดเลือดฝอยใหม่ angio ก็แปลว่าหลอดเลือดฝอย genesis แปลว่าสร้างใหม่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วขบวนการ ขบวนการที่เรียกว่า angiogenesis เนี่ยค่ะ หรือการสร้าง ร่างแหหลอดเลือดใหม่นะคะไปหล่อเลี้ยงเซลล์ที่เติบโตเร็ว มันจะเฉพาะกับเซลล์เนื้องอกหรือกับมะมะเร็งเท่านั้นเหรอคะ แล้วก็เซลล์ปกตินี่ใช้ได้หรือเปล่าคะ
เซลล์ปกติก็เกิดได้ค่ะจริงๆแล้วร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมีขบวนการ angiogenesis หรือว่าการสร้างร่างแหหลอดเลือดฝอยใหม่ไปเลี้ยงเซลล์ที่เติบโตเร็วในหลายกรณีค่ะเพราะว่าขบวนการนี้มีความจำเป็นต่อขบวนการซ่อมแซมตัวเองของร่างกายการหายของบาดแผลการตกไข่การฟอร์มตัวของรกในระหว่างการตั้งครรภ์เพราะว่าเด็กในท้องมันก็เป็นเซลล์ที่เติบโตเร็วเหมือนกัน แล้วก็ยังมีขบวนการที่ผนังมดลูกเนี่ยหนาตัวขึ้น แล้วถ้าไม่มีการตกไข่มันก็กลายเป็นเลือดประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะการที่หนาตัวก็เพื่อรองรับการปฏิสนธิของไข่กับสเปิร์ม อันนี้ก็เป็น angiogenesis ด้วยแต่ว่าเป็น angiogenesis หรือการสร้างร่างแหในเซลล์ปกติ แต่ขบวนการ angiogenesis หรือว่าการสร้างร่างแหเนี่ยก็ทำให้โรคหลายโรคกำเริบค่ะเช่นโรคข้ออักเสบโรคของจอตาและโรคมะเร็งแบบนี้
นะคะ มีทั้งประโยชน์ มีทั้งโทษด้วยนะคะ กับร่างกายอย่างที่ดรยุ้ยพูดมา ดรฟอกแมนยังมี การทดลองอื่นๆต่ออีกไหมคะดรคะ
มีค่ะ เอ่อพอมาถึงเรื่องของกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยดรฟรอกแมนมีการตีพิมพ์บทความทางการแพทย์ว่ากระดูกอ่อนปลาฉลามรวมถึงกระดูกอ่อนของสัตว์อื่นมีประโยชน์ต่อผู้ป่วยมะเร็งค่ะเนื่องจากกระดูกอ่อนมีกลไกไปยับยั้งการสร้างร่างแหหลอดเลือดฝอยใหม่ที่ไปเลี้ยงเซลล์มะเร็ง คุณสมบัตินี้เรียกง่ายๆเลยค่ะ anti angiogenesis คือการต้านการสร้างร่างแหหลอดเลือดฝอยใหม่
อืม แล้วเรื่องราวของการนำสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามมาใช้ในทางการแพทย์นะคะ มันเริ่มมาบูมเอาตอนช่วงไหนเองคะดรคะ
ในขณะที่ดร.ฟรอกแมนทำการวิจัยอะค่ะ ท่านมีผู้ช่วยวิจัยอีกสองคน คือดร.ลีกับดร.แลงเจอร์ แล้วสองท่านนี้วิเคราะห์ว่าปริมาณสารออกฤทธิ์ที่ไปยับยั้งร่างแหหลอดเลือดฝอยเนี่ยในกระดูกอ่อนของวัวเนี่ยมีน้อยนิดกว่ากระดูกอ่อนปลาฉลาม ชนิดที่ว่าเทียบกันไม่ติดเลยค่ะ เพราะว่าปลาฉลามเนี่ยทั้งตัวของมันเนี่ยไม่มีกระดูกแข็งเลยเป็นกระดูกอ่อนทั้งหมด
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้นี่เองนะคะ เพราะเขาเป็นกระดูกอ่อนทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยนะคะ คือกระดูกอ่อนปลาฉลามจึงถูกนำมาใช้ในทางการแพทย์มากกว่ากระดูกอ่อนของวัวค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม นักวิทยาศาสตร์ทั้งสองท่านได้ทำงานวิจัยแล้วก็ตีพิมพ์เลยค่ะว่าสารมิวโคโพลีแซคคาไรด์ที่ออกฤทธิ์ในกระดูกอ่อนปลาฉลามมีฤทธิ์มากกว่าที่พบในกระดูกอ่อนของวัวถึง หนึ่งแสน เท่า อย่างที่พี่เปิ้ลบอกอะค่ะ ก็คือกระดูกอ่อน กระดูกทั้งตัวของปลาฉลามคือกระดูกอ่อนทั้งหมดอยู่แล้ว ถ้าเอากระดูกอ่อนปลาฉลามมาบดอะก็จะออกฤทธิ์ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราไปใช้กระดูกอ่อนของวัวเราต้องสกัดแล้วสกัดอีกจนกว่าจะได้สารออกฤทธิ์ออกมาเท่ากับปลาฉลาม มันต่างกันแสนเท่าอ่ะ
ค่ะ
แต่ของไทยทำมีความพิเศษกว่านั้นเยอะเลยพี่เปิ้ล
ค่ะ พิเศษแน่ ๆ เลยค่ะ ขอโชว์เลยนะคะ เรานี่ค่ะผลิตภัณฑ์ของไทยทำในชื่อของ คอลลาดีนนะคะ ไม่ได้ใช้กระดูกอ่อนปลาฉลามมาบดใส่แคปซูลนะคะ เราเอาแต่เฉพาะสารที่สกัดจากข้อต่อกระดูกของปลาฉลาม เฉพาะเลยเป็นวุ้นในข้อต่อของปลาฉลาม และผสมกับคอลลาเจน เขาเรียกว่าคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ
ใช่ค่ะ
คือมันมันเข้ามันดูดซึมง่ายคอลลาเจนเปปไทด์ดี
ใช่มันดูดซึมง่ายกว่า
ดีต่อผิวหนังด้วย กินแล้วแบบได้หลายเด้งเลยนะคะ แล้วก็ดีกับข้อต่อ ดีกับผนังหลอดเลือด กระดูก กระดูกอ่อนและเอ็น หากคุณผู้ชมสนใจ เรื่องราวที่เราคุยกันหรือสนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรายังมีสารสำคัญ แล้วก็มีงานวิจัยประกอบด้วยมาพบกันในเบรกที่สองสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip การใช้กระดูกอ่อนของสัตว์โดยหวังผลในทางยา มีมาแต่สมัยโบราณ ทั้งในประเทศจีนและเกาหลี การใช้กระดูกอ่อนหรือข้อต่อของสัตว์ในการบำบัดโรค จะถูกใช้ในการรักษาโรคข้อและกระดูก หรือใช้กินเพื่อป้องกัน แบบที่ประเทศจีนใช้ซุปหูฉลามในการบำรุงข้อและกระดูก